ของกินเยอะมากเลยครับที่เยาวราชครับ
สวัสดี
จะน่ากินมากเลย
ได้นะคะ
โซนนี้มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยครับ อร่อย ขนมปัง นี่ขนาดยังไม่เย็นๆนะ ถ้าตอนเย็นคนจะเยอะกว่านี้
สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณ
เย็นนี้เขาจะมีงานด้วยเหรอครับ มีการแสดง
สวัสดีค่ะ ร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริม
เจลลี่ผลไม้ ให้มันคล้ายๆกับเมื่อคืนนี้ มันเหมือนกับเมื่อคืนนี้
วนมาแล้วไปหมดเลย จอดในวัดเลย เลยมันเข้าไปจอดเสียตังค์เลย
อันนี้จะเป็นเวทีกลางนะครับ น่าจะมีการแสดง โชคดีปีใหม่ตักไข่มังกรมหากุศลครับ อันนี้ก็จะเป็นการตักไข่